สวัสดีครับผม YuriStarHunter ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับผมส่วนนี้เรามาเล่นเซต ของ Star Pass 100ครับผม Star Pass 100 ทั้ง 4 ซีซั่นนะผม วันนี้เราเอามาแค่ 4 ครับผม พี่ครับยูตาด้วยครับพี่ยูตา สามารถหาซื้อได้ครับผม แต่ว่าเราไม่เล่นนะผม ยูตาเอามาเท่เฉย ไม่ได้เอามาทำอะไรหรอก มันเท่ นะครับงั้นก็ขอข้ามยูตาไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเล่นเซต Star Pass ครับผม วันนี้เราเอาอะไรมามั่ง เรามาดูกันดีกว่าครับผม นี่นะผมจอมันบลูครับผม จอมันบลูถ้าเอามาขึ้นไหลครับผม มันจะ buff damage ของมัน แล้วก็ เพิ่ม buff ตังด้วย 15% นะครับผม เสียไป 5% เพื่อแต่เอา 15% นะผม แต่สารพัดประโยชน์แน่นอนนะครับ โบมี2 skill นะครับผม ก็คือมีหยุดเวลาแล้วก็ฮิวเลือดครับผม ซึ่งเราเอาโซมาออกนะครับ ใช่ ก็มีข้อเสียได้เห็นได้ชัดก็คือว่าถ้าเอาไอ้นี้ขึ้นไหลคนน่าจะเห็น ว่าเฮ้ย มึงต้องฮิว5ละ 5B แน่ๆเลย นะครับ rush แน่นอนนะผม ยังไงก็ต้องโดนนะครับ เดี๋ยวก็คือโบนะครับ ใส่ออฟลงครับผม เพื่อลดภาษี 7% นะครับผม เพิ่ม damage buff 5% นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะ 20% นะครับผม ทำได้หลายๆอย่างเลยออฟอันนี้นะ หาได้จากRandom Boss 2ครับผม ตัวต่อไปครับผมซาสึเกะครับผม มาจากซีซั่น3ครับผม ก็คือ ไอตัวนี้ Black Flame ครับผม ใช่แล้วนะ Black Flame ครับผม แล้วก็ใส่ออฟ ลดเงิน 15% นะผม เพราะค่าแม่งแพงสัสๆเลยครับผม อัพทีเป็นล้าน นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> อัพทีเป็นล้านนะผม ต้องใส่ ออฟนี้นะผม แต่ขั้นสุดท้ายยังไงก็ล้านอยู่ดีครับผม เอามา Black Flame ครับผม ใช่ เผาดำนะครับ เดโกครับผม โตสารพัดประโยชน์มาแล้วครับผม จากซีซั่น4ครับผม ก็เดี๋ยวจะวางเดโก3ตัวข้างหน้าเป็นตัว slow นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น buff ให้กับ เขาเรียกว่าอะไรวะ buff ระยะนะครับผม buff ระยะนะครับ ใส่ออฟลดเงินนะครับผม ใส่มาทำไมนะครับ เผื่อมาเป็นต้นเกมครับผม ใช่ เป็นต้นเกมได้แล้วก็ buff ก็ได้ slow ก็ได้ ตีแอร์ก็ได้ครับผม แต่เราจะใช้โรเจอร์ผมมาจากซีซั่น2ครับผมตัวนี้ ใส่ออฟไฟครับผมโตตึง ระดับพระการนะผม ก็คือใครมีโรเจอร์แต่แรกนะสมัยนั้นน่ะ โรเจอร์วางตรงไหนก็ตึงใครเห็นก็บอกไม่รอดนะครับ เพราะมันตีแอร์ได้ตั้งแต่ขั้น4ครับผมอัพถูกมากครับโรเจอร์นะครับ ส่วนไอจังก็ใส่ออฟ 10% นะผม ออฟระยะ 10 15 เอ้ย 10% damage buff 15% ลดราคาประมาณ50 บาทนะครับผม ส่วนสปีดวากอนไม่ใส่อะไรเลยครับผม แน่นอนนะครับก็เราจะต้อง เล่นโดยที่ไม่เจอ Rush นะผมถ้าเจอ Rush ก็คือทีมนี้จบแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่คลิปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคกาย X2 นะผม โอ้ 3x เลย report ดีไหมเนี่ย 3x ไม่ดีนะครับ ตามกฎ Roblox คือ 3x มันคือแสดงถึงว่าเป็นหนังโป๊นะครับ ใช่ อย่าไป report มันแล้วกันดูตัวแล้วมันน่าจะเป็นตัวกากๆแล้วแหละ <laughs> ไม่ได้เหยียดเบคอนนะแต่มันเรื่องจริงครับดูดิ เฮ้ยแต่มันไม่กากว่ะมีทันจิโร่ไว้เฮ้ย โอเค ทันจิโร่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเห็นไหลเรา อ่ะสิงล่างเลยครับ สิง speed เลยครับ อย่าให้มันเห็นนะว่าตัวบนไหล่เราเป็นบลูครับผมถ้าเห็นก็น่าจะสู่ขิดนะครับผม โรเจอร์มันเท่าไหร่ใช้700โอเค นี่แหละต้นเกมดีมากเลยโรเจอร์สมัยนั้นนะที่โรเจอร์มัน มาใหม่ๆนะ ใครเห็นก็ว่าไม่รอดครับ โรเจอร์แม่งดุจริงนะผม ตีก็เร็วด้วย อ่ะกระจายโรเจอร์หน่อยแล้วกัน แล้วก็วางไอจังครับผม เดี๋ยวดูจากการเล่นแล้วมันมีตัวนันชาแล้วก็มีคูลเลอร์ครับผมเดี๋ยวช้าก่อนนะไอ้หนุ่มคูลเลอร์บ้านไหนมันใส่ออฟลงวะเนี่ย <laughs> คือมึงกะจะกันบ้านว่างั้นแต่ โอ้โห มึงทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน มันบอกว่าแตกแล้ว อ๋อแตกแล้ว โอ้ บ้าบอ กูก็พามันซะเสียเลยแมวกู <laughs> แล้วติดเดี๋ยวชะอ๋อโอเคกำลังจะถามว่าสปีดวากอนมันตรงไหน ตรงกูนี่เอง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ กะไม่ให้ผมวาง คูลเลอร์แบบซับซ้อนว่างั้นแต่เสียใจด้วยผมไม่ได้เล่นคูลเลอร์ครับ ผมเล่นเซตสตาร์พาร์ท100ครับผม ตอนนี้มีคูลเลอร์อยู่4ตัวครับผม ทำอย่างนี้มันอาจจะเป็น weak point นะเพราะว่า คูลเลอร์มันไม่ได้ตีไวอะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะเป็น weak point ให้นะ ทำไมผมวางไม่ได้ โอ้เอาจริงเหรอเนี่ยเพื่อน เชียร์มันตอดว่ะ มันตอดว่ะคนดู เฮ้ย เอาจริงดิ มึงจะตอดเหรอเพื่อน ไอ้เหี้ยเอาจริงว่ะ โอ้เล่นอย่างงี้มัน rush เลยครับผม แต่เดี๋ยวนะมันไม่มีไททันใช่ป่ะ มันก็น่าจะพอ อาจจะอยู่ได้นะ ถือถ้าแม่งเล่นไททันนะบอกเลยว่า หายเลย เพราะไททันมันเลื่อนลด35ไงแต่นี่มัน ไอตัวแก๊สเนี่ยมัน ลดทีละ7นะผมต้องสแปมตัวแล้วไม่งั้นเดี๋ยว บ้านเราแตกครับผม มันสตันไง ไม่ใช่อะไรครับผม ปรับเป็นลาสแล้วกัน ต้องรีบละ หวังว่ามันจะไม่แตกนะในเวฟ20คิดว่านะไม่น่าจะแตกหรือเปล่าวะ โอ้โหแม่งวางงี้ หมดโอกาสเลยนะเนี่ยหมดโอกาสที่จะต้านมันเลยโอ้โหแม่ง เหี้ยสแปม เค ต้องรีบวางบูละ เอาสปีดออกเลยครับ โกหกมันไม่ได้แล้วตอนนี้ แต่รู้สึกว่า rush มันจะไม่ perfect นะครับ เล่นแก๊สต่อนี้ มันเล่นแก๊สต่อนะเนี่ย มาบูกันบ้านหน่อย ฝากทุกอย่างไว้ที่บูหมดเลยครับตอนนี้ ว่าจะรอดไหม ต้องรีบกดละ ต้องรีบอัพนะครับ โหเอาบูไว้ตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ช่วย AOE ให้ อ่ะ มันก็ช่วยได้ไม่เยอะนะแต่ว่า ดีกว่าไอ้ตัวแก๊สมันอยู่ครับผมไม่งั้นมันตอดเลือดเราเรื่อยๆ ทันทันทันกูว่าทัน กูว่าทันนะ กูว่ามันต้องทัน หมายถึงมันอ่ะ มันมีทันจิโร่ มีนารัญชาผม มีสปีดวากอนนะครับ 4 ตัวเองตอนนี้ ถ้าไม่ติดว่ามันสแตมไททันมาน่าจะเลือดแดงแล้วอ่ะผมน่าจะแดงแล้วอ่ะ มึงกดได้มึงกดไปบอสอ่ะมึงกดไปเลย มึงกดมันเข้าไปบอสมึงอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน บันเทิงแน่มึง เดี๋ยวมึงรู้จักเลย มึงกดนักใช่ไหม เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้จักกูเลย มึงกดไปเลย ไม่ต้องครับน่าจะวินแล้วแหละคิดว่าสำหรับผมนะ กดไอจังบัฟไปเลยแล้วกันกดละโอเค เดี๋ยวกูจะ surprise motherfucker เลยคอยดู มึงได้ฮาแน่มึง มึงเจ๋งแล้วไอ้สัตว์ อ่ะมึงกดไป ปากดีได้ไงไม่เห็นว่ามีไททัน ถ้ามึงปาไททันมากูไข่หดเลยบอกเลย อ่ะมึงรอกูสักเดี๋ยว ก็คือกลับประมาณว่ามันประมาณเวฟ20อ่ะเราจะได้โบลที่ กดเลือดแล้ว เลือดเต็มนะครับ อ๋ออีกขั้นหนึ่ง น่าจะ21นะครับผม บูเลือดเต็มใน เลือดเต็มประมาณ21เวฟนะครับ เดี๋ยวมึงฮาแน่เดี๋ยวก่อน เหมือนบ้านมึงรวยเนาะ มึงก็ คลิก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 เมาส์อ่ะไอ้เหี้ย เหมือนบ้านรวยอ่ะ นะมึงกดได้กดไปนะครับมันจะรำคาญหน่อยนะเดี๋ยวผม ขอ set up โบตรงนี้ก่อนนะครับ มา set up โบเลยตรงนี้ คือกาแบบไม่มึงไม่ไปไหนเลย เพราะตอนนี้เราวินละ บูใช้6ตัวพอครับ ผมคิดว่านะ ระยะการหยุดเวลาน่าจะประมาณ6ตัวนะครับ ไม่ต้องวางเยอะ มา เดี๋ยวพอเลือดผมต่ำกว่า300ผมจะกดให้ดูเลย มึงฮาแน่ มึงจะขำไม่ออกแน่ เดี๋ยวก่อน เล่นบอสดีนะ ผมว่าเอาโบมาช่วยตรงนี้เนี่ยดีกว่า เอาโบมา AOE ตรงนี้มาหยุดเวลาตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมดูเลือดเดี๋ยวนี้ มันไม่หยุดนะครับ มันจะกดเรื่อยๆครับผม <laughs> ขำ ขำ มึงขำแล้วมึง ไอสิ่งที่มันกดก็คือไร้ความหมายละ เลือดไม่ลดแล้วมึง ยังจะกดต่ออีก <laughs> มึงยังกดต่ออีกอะเพื่อน นิ่ง นิ่งดิ ดิ้งดิ ไอ้หนู กูบอกแล้วให้มันหยุดกด มึงก็ไม่หยุดกด นิ่งดิครับ โอเค มา เดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อครับผม นี่ก็จะเวฟ30ละ <laughs> ลั่น ลั่นไปดิ <laughs> ผมจะฟาร์ม แล้วแม่งไปซะแล้ว เห็นเลือดปุ๊บได้แบบ ท้อแท้ โอเค ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ให้พวกเขาเล่นฟาร์ม Star Pass ไปดีกว่าครับผม อย่าไปขัด PVP เขาเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็สำหรับเซตนี้บอกได้เลยว่าตึงครับผม ตึงมากๆ ตึงจนแบบมันออกเกมไปเลยครับผม แต่ก็นะครับ ก็คือมันมีข้อเสียนะ ก็คือว่า ถ้าคุณเอาบลูไว้วางไว้บนไหล่เนี่ย มันจะเห็นแล้วมันก็จะ rush นะครับผม ถ้ามันเอาไททันมาคือจบเกมแน่นอนนะครับ ไม่ถึงเว็บ 21 นะครับ โอเคครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับ Channel นี้ ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ มีไอเดียอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคครับ ผมขอตัวไปพักก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม